เฮ้ย ดำดำชำชำอย่างดุอะครับกับเจ้า All New Isuzu D-Max ครับ ลำเนี้ยรุ่นปี 2020 นะจ๊ะ FC ที่จะได้เจ้าดำลำนี้ไป ขอบอกครับว่า โคตรคุ้มอะครับ หนึ่งในเหตุผลที่พี่อ้นบอกว่าโคตรคุ้มคืออะไรรู้เปล่า คือ ได้ยางใหม่ด้วยครับอย่างน้อยๆอะครับลูกค้าประหยัดสตังค์ในอนาคตได้ก็ต้องมีเฉียดเฉียดนะเฉียดเฉียด เฉียดเฉียด 20,000 ละกันนะครับ มาว่ากัน ห้องเครื่องสวยๆนะครับ นะ มา อ่ะดูยางก่อนก็ได้เชิญครับ มานี่ที่บอกครับ แม็กเดิมๆโรงงานยางใหม่กริบกริบ นะครับ ดูได้เลย มาเปิดห้องเครื่องรอกันแล้วจะรออะไรไปเลยวัยรุ่น น็อตไม่มีขยับ ขวาไม่ขยับซ้ายก็คงไม่ขยับแต่ไม่ต้องเชื่อครับค่อยๆดูไปดูได้เลย 1,900 ซีซีเกียร์ธรรมดา6 สปีด150แรงมา โปรโมชั่นนะครับทำแบบนี้กับโฉมนี้ทุกคันก็คือจับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับจับเปลี่ยนถ่ายให้หมดอ่ะฟังเสียงเครื่องก่อนนี่มองเห็นสายพานหมุนติ้วๆเลยนะ นี่ดูดิไอเนี่ยแต้มชมพูดูดิเห็นไหมยังอยู่เลยเห็นไหม นะครับ ไม่ 70,000 กว่ารถสภาพนี้โคตรสดนะครับขอบอก ของเหลวเปลี่ยนครบ อ่ะคิดเป็นมูลค่าให้เลยแล้วกันนะของเหลวเปลี่ยนครบ ได้ยางใหม่อย่างชุดเนี้ย เอาว่าลูกค้า save เงินที่จะไม่ต้องเอาไปทำเองนะครับ save ไปได้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมี 20,000 กลางๆละทั้งหมดที่พูดมาเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็จะบอกอย่างนี้ครับ รถทุกคัน นะ เราระบุเลขไมล์ลงในสัญญาทุกคันอย่างชัดเจน เลขไมล์ 72,258 กิโลระบุเลขไมล์ลงในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจน ต้อมพี่ถามตรงๆเลยเว้ยฉ่ำปะ
ฉ่ำครับผม
เนอะ
ใช่
หล่อมือสั่นเลยนะถูกปะ
สุดๆอะ
โอเคจัดไป นะครับมาเมื่อกี้แล้วแน่นอนครับเราดูห้องเครื่องไปก่อนเรียบร้อยแล้วใช่ปะมาดู หลังกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูขวาดูซ้ายให้เห็นชัดๆว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตุยเย่หาเหวใดๆใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะโอเคยางอะไรต่างๆอยู่ครบ เห็นเปล่าเห็นเปล่า ติดพุงป่ะติดพุงป่ะ โอเคลูกค้าไม่ต้องก้มตามนะครับให้น้องช่างภาพก้มอย่างเดียวนะครับ <laughs> FC ไม่ต้องก้มบางทีดูระหว่างอะไรอยู่ไม่ต้องก้มตามนะครับอันนั้นหน้าที่น้องเขานะครับมา นี่ liner ต่างๆสวยๆนะครับพื้นปูกระบะ DMAX Accessory ของแท้นะจ๊ะ ลอนอะไรต่างๆสวยๆเลยขอบอก นะครับ นี่รูกลมๆตามสูตรนะครับ คันนี้ 459,000 บาท 459,000 ครับไม่ได้ถูกนะครับที่สุด ในท้องตลาด แล้วก็ไม่ได้แพงที่สุดในท้องตลาดนะครับก็เป็นราคากลางๆแต่ถ้าถามว่าราคานี้ได้รถสวยสภาพนี้ไม่แพงโอเคป่ะ แต่อย่างว่านะบางคนน่ะถ้าเน้นเอาถูกเข้าว่าสภาพไม่สนเอะอะไรมันก็บ่นว่าแพงหมดอะนะครับมาต่อมาเชิญจ้ะ เชิญจ้ะ อ่ะ สักครู่นะอ่ะพี่เปิดนี่ให้เราก่อนมานะครับเชิญครับเชิญเลยมาค่อยๆถ่ายตามสบาย 72,000 กว่าโลพวงมาลัยนะครับ มี multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกได้ที่พวงมาลัยนะจ๊ะ
ไม่อยากรับสายทำไงพี่
ไม่อยากรับสายก็ไม่ต้องให้เบอร์เขาแต่แรกสิครับ ถูกไหมครับ
ครับผม
ถ้าเราไม่ให้เบอร์เขาแต่แรกแล้วเขาจะโทรมาได้ยังไงเนาะนะครับ คือรุ่นใหม่อ่ะมันจะไม่เหมือนรุ่นเก่าเนอะป่ะ
ครับ
รุ่นใหม่มันจะมี AC อย่าลืมกดนะครับโอเคไหมมันไม่เหมือนรุ่นเก่ารุ่นเก่ามันก็แบบลูกบิดอย่างเดียวแล้วก็น้ำยาแอร์เนอะป่ะ
ครับผม
อ่ะดูสภาพภายในมา นี่มา นี่เลยดูเลย อ่ะดูชัดๆได้เลยครับ แอร์แบ็กอะไรต่างๆ2ใบไม่เคยโผล่มาชมโลกครับนะจะโผล่มาได้ยังไงน็อตไม่มีแกะนะครับ body ต่างๆเดิมๆสวยๆนะครับ นี่แล้วก็อันนี้นะจ๊ะดูพี่อ้นนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ book service อยู่ครบระบุเลขไมล์ลงในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนนะครับเอาละ แป๊บหนึ่งมา ไปดูกันต่อมานี่เลยจะชี้ เอ้ย ตอมมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ให้ลูกค้าดูนี่มา นี่มาดูนี่มา เมื่อกี้เราดูหน้าแล้วใช่ไหมน็อตไม่มีขยับถูกไหม ดูหลังเลยใช่ไหมมาดูนี่มั่งนี่เลย ตะขงตะเข็บนะครับ เดิมเดิมไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายใดๆนะจ๊ะไม่มีตัดต่อไม่มีเชื่อมตัวถงตัวถังโน่นนี่นั่นต่างๆใดๆทั้งสิ้นครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ จะสดจะผ่อนได้หมดเงินสด 459,000 บาทส่วนเงินผ่อนครับส่ง 6 ปีเดือนละนะครับ 9,000 เศษๆครับ มันฉ่ำมากอะขอบอก ไอตัวเนี้ย โคตรประหยัดเลยครับ 1,900 ซีซีตัวเนี้ยหรือถ้าอยากจะเอาไปแต่งนะโอ้โหสนุกอะขอบอก ออฟฟิศพี่อ้นนะครับรถบ้านโลมาน้อยครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับถนนรามคำแหงหน้าปากซอย174ครับกด Google Map พิมพ์ชื่อเต็นท์นะครับพิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อยนะจ๊ะโอเคมากันต่อไปกันต่อ ส่ง6 ปีเดือนละ 9,000 เศษๆนะครับ มา หรือเงินสด 459,000 บาทอ่ะเชิญเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะไปแกะให้ดูยันตะเข็บ เอาให้เห็นชัดๆว่าไม่มีตุ้มต้ามไม่มี ย้อมหมาย้อมแมวนะจ๊ะ ทุกอย่างตามนี้ครับ สดผ่อนได้หมดพร้อมส่งถึงบ้านทั่วประเทศครับหรือจะให้ส่งถึงข้างบ้านก็ได้นะครับ
ได้เลย
โอเคป่ะมาว่ากันต่อมา อุ้ยเหนียวอ่ะอ่ะนี่มาดูเลย นี่ไม่มีตัดต่อตัวถังพลิกคว่ำพลิกหงายตะแคงซ้ายตะแคงขวานะจ๊ะ โอเค เอาชื่อเต็มของเขาเลยเนาะ All New Isuzu D-Max Highlander 1.9L รุ่นปี 2020 นะจ๊ะ 459,000 บาท นะครับส่ง6ปีเดือนละ 9,000 เศษๆส่ง7ปีเดือนหนึ่ง 8,000 กว่าบาทครับ โอเค ถ้ามีข้อสงสัยโน่นนี่นั่นต่างๆมีอะไรโทรมานะครับ สำหรับลูกค้าที่พร้อมซื้อจริงโทรมาได้ตลอดเนาะเบอร์โทรพี่อ้นนะครับ 0814850000 ครับเดี๋ยวส่งเลขทะเบียนส่งเลขตัวถังอยากจะเช็คประวัติเลขไมล์อยากจะเช็คประวัติประกันภัยโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆจัดให้หมดนี่มาดูนี่มาอ่ะรอพี่แป๊บหนึ่งเปิดห้องเครื่องอีกที มา ต้อมเข้าไปเลยห้องเครื่องเลย เข้าไปที่เพจเลยน้อง ที่เพจเลย นี่มา อ่ะต้อมถ่ายเลย ถ่ายเพจเลย นี่นี่เลย นี่มาลูกนี่มา นี่นะดูนะ อันนี้เลขนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังเนาะอ่ะถ่ายได้เลย เข้าไปใกล้ๆเลย ถูกต้องถูกต้องเนี่ยเอาไปเช็คได้เลย นะครับทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วจริงๆเดี๋ยวนี้ผมว่าโลกเรายุคใหม่อะครับเอาเลขทะเบียนอะไรไปเช็คมันได้หมดเนาะไม่ต้องกลัวครับว่าจะแบบขายรถย้อมหมาย้อมแมวอะไรใดๆทั้งสิ้นสบายใจได้ไม่ต้องกลัวครับทุกวันนี้นะอันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันไอ้ที่กลัวนะเราอะกลัวลูกค้ามากกว่าอีกเพราะอะไรรู้ป่ะ บางคนน่ะหลอกเก่งๆ <laughs> นะครับในรีวิว ทุกอย่างมันชัดเจนมากๆนะครับไม่มี คำว่าภาพไม่ตรงปกครับ ถ้าเป็นรูปนิ่งมันก็มีโอกาสที่จะแต่งเติมเสริมล้านกว่าแอปได้แต่ว่าในรีวิวแบบนี้ทุกอย่างมันชัดเจนโดยตัวมันเองอยู่แล้วเอาล่ะคนเราจะเสียสตังค์ไม่ว่าจะเสียตังค์ซื้อผ่อนไม่ว่าจะเสียตังค์ซื้อสดมันก็คือสตังค์เนาะ การจะเสียตังค์มันต้องรู้ว่าฉันได้อะไรจากการที่ฉันจ่ายให้เขาไป โอเค DMAX ยกสูงขับ2ปี 2020 เลขไมล์ 72,000 กว่าโล บอดี้สวยๆน็อตไม่มีขยับทุกอย่างตามนี้ครับสวัสดีครับ